สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือที่น่าสนใจมาก ๆ ตัวหนึ่งนะครับ คือแบบประเมินตนเองเพื่อการพัฒนาความรอบรู้ด้านสุขภาพขององค์กร หรือ SA-OHL-Thai นะครับ โดยเฉพาะในส่วนที่ สาม ที่ว่าด้วยองค์ประกอบหลัก ๆ ของแบบประเมินนี้ว่ามีอะไรบ้าง ข้อมูลเราก็มาจากเอกสารที่อธิบายตัวเครื่องมือนี้โดยตรงเลยครับ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจโครงสร้างและก็เกณฑ์การประเมินแต่ละด้านให้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ว่าเหมือนวัดอะไรบ้าง วัดในมิติไหน เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆว่า ถ้าองค์กรอยากจะเป็นเออองค์กรรอบรู้สุขภาพหรือ HLSO เนี่ยต้องดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง เอาละครับ มาเริ่มแกะดูองค์ประกอบเหล่านี้กันเลย ในส่วนที่ สาม นี้เขาแบ่งเป็น เจ็ด หมวดใหญ่นะครับ เริ่มที่หมวดแรกกันเลย หมวดที่ หนึ่ง ผู้นำการนำองค์กร อันนี้ดูเหมือนจะเน้นบทบาทของผู้บริหารมาก ๆ เลยนะครับ ตรงนี้มันสำคัญยังไงครับ
สำคัญมากที่สุดเลยค่ะ เรียกว่าเป็นหัวใจเลยก็ได้นะคะ คือถ้าผู้นำองค์กรไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูง หรือคณะกรรมการก็ตามนะคะ ไม่ใช่แค่เห็นด้วยเฉยๆนะ แต่ต้องแสดงออกถึงความมุ่งมั่น ความตั้งใจจริง แล้วก็เห็นคุณค่าของการเป็น HOL อย่างชัดเจนเอ่อไม่งั้นการขับเคลื่อนมันก็จะมันก็จะยากค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าไม่ใช่แค่ออกนโยบาย แต่ต้องลงมาทำเองด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตัวชี้วัดในหมวดนี้จะสะท้อนเรื่องนี้ชัดเจนเลย เช่น ผู้บริหารเนี่ยต้องเป็นคนผลักดันให้เกิดวัฒนธรรม OHL ในองค์กรนะคะ ต้องกำหนดเป้าหมาย พฤติกรรมที่อยากเห็นให้ชัดเจน แล้วก็ต้องแน่ใจว่า OHL มันถูกนำไปใช้จริง ๆ ในทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่ทำเป็นโปรเจกต์
ครับ
ต้องมีการวัดผลติดตามแล้วก็ปรับปรุงอยู่เรื่อย ๆ ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ผู้บริหารเองก็ควรจะเข้าไปมีบทบาทในคณะกรรมการที่ดูแลเรื่อง HOL โดยตรงด้วยซ้ำ แล้วก็ต้องมีการทบทวนตัวชี้วัดความสำเร็จของมาตรการต่างๆ เป็นระยะระยะค่ะ มันแสดงถึงความเอาจริงเอาจังมาก ๆ
เข้าใจครับ พอผู้นำเอาจริงแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการทำให้มันเข้าไปอยู่ในระบบงานเดิมถูกไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือประเด็น หนึ่งจุดสอง คือการบูรณาการ OHL เข้ากับการทำงานปกติขององค์กร ไม่ใช่โครงการพิเศษที่ทำแล้วจบไปนะคะ แต่ต้องฝังเข้าไปในกระบวนการวางแผน การประเมินผล การติดตาม หรือแม้แต่ระบบคุณภาพเดิมอย่างพวก คิว เอ็ม ที่มีอยู่แล้ว
ครับ แล้วในทางปฏิบัติ การบูรณาการนี้มันต้องทำอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
หลักๆ เลยนะคะ คือต้องมีคนหรือทีมที่รับผิดชอบเรื่อง OHL ชัดเจนไปเลย
อ๋อ ต้องมีเจ้าภาพ
ใช่ค่ะ ต้องมีเจ้าภาพ มีการคัดเลือกคนทำงานที่เหมาะสม แล้วก็ต้องมีการจัดสรรทรัพยากรให้ด้วยนะคะ ในแผนงานต้องระบุไว้เลย แล้วก็ต้องมีมาตรการที่เป็นรูปธรรมค่ะ เช่นการปรับปรุงข้อมูลให้เข้าใจง่ายขึ้น การปรับปรุงช่องทางสื่อสาร หรือแม้แต่การช่วยให้คนเข้าถึงบริการง่ายขึ้นที่เรียกว่า navigation นะคะ แล้วก็ทุกหน่วยงานต้องเข้ามาช่วยกันสนับสนุนนะคะ ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น คิว เอ็ม ส่งเสริมสุขภาพ จัดการความเสี่ยง เอช อาร์ ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน นอกจากนี้องค์กรก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเคารพในความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมของผู้รับบริการด้วยค่ะ แล้วก็จุดที่น่าสนใจคือ ต้องนำเอาเรื่องความรอบรู้สุขภาพของผู้ป่วยเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของการวัดผลการดำเนินงานขององค์กรโดยรวมด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว ผู้นำนี่เป็นฐานที่สำคัญจริง ๆ นะครับ ถ้าตรงนี้แน่น ส่วนอื่นน่าจะตามมาได้ง่ายขึ้น ไปต่อกันที่หมวดที่ สอง การสื่อสาร อันนี้ก็แน่นอนว่าเป็นอีกเรื่องที่ใหญ่มากๆ ในบริบทของ โอ เอช ไอ แอล นี่ การสื่อสารที่ดีต้องมีลักษณะยังไงครับ
ค่ะ การสื่อสารในที่นี้นะคะ มองกว้างมาก ๆ เลยทั้งการสื่อสารระหว่างบุคลากรกันเอง แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือการสื่อสารระหว่างบุคลากรกับผู้รับบริการ ต้องทำให้มันมีประสิทธิภาพ เกิดความเข้าใจที่ตรงกันจริง ๆ ไม่ว่าจะอยู่ในขั้นตอนไหนของการรับบริการก็ตามค่ะ
มีหลักการอะไรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมครับสำหรับเรื่องเอกสารหรือการพูดคุย
มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยพวกเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์หรือออนไลน์ ต้องออกแบบให้อ่านง่าย เข้าใจง่ายจริง ๆ เช่น การใช้ฟอนต์ขนาด ระยะห่าง สีสัน หรือรูปภาพประกอบที่เหมาะสมนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องเน้นว่าเอกสารเนี่ยไม่ใช่มาแทนที่การพูดคุยซักถามนะคะ แต่ควรใช้เป็นเครื่องมือเสริมความเข้าใจ หรือช่วยให้จำได้ดีขึ้น
อ๋อ เป็นตัวช่วยเสริม
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ เอกสารหรือสื่อทุกชิ้นเนี่ยต้องมีการทบทวนอยู่เรื่อยๆ ให้แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้อง เป็นปัจจุบัน อิงตามหลักฐานวิชาการล่าสุด ต้องมีวันที่ปรับปรุงบอกแหล่งที่มาด้วยค่ะ เพื่อความน่าเชื่อถือ
อืม ครับ แล้วนอกจากการสื่อสารผ่านเอกสาร การออกแบบสื่ออื่น ๆ ในยุคนี้ล่ะครับ เช่นพวกวิดีโอ โซเชียลมีเดีย
ค่ะ อันนั้นก็อยู่ในประเด็น สองจุดสอง เลยค่ะ คือการออกแบบและเผยแพร่สื่อในรูปแบบต่างๆ ที่หลากหลาย ควรจะเน้นให้เกิดการสื่อสารแบบสองทางมากขึ้น ไม่ใช่แค่ส่งสารออกไปอย่างเดียว เนื้อหาก็ต้องเข้าใจง่าย ใช้ภาษาทั่วไป เลี่ยงศัพท์เทคนิคเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ต้องเป็นข้อมูลที่คนเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง ซึ่งก่อนจะทำสื่อออกมาก็ต้องมีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายก่อนด้วยค่ะ ว่าเราจะสื่อสารกับใคร แล้วในยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ การมีแนวทางหรือ guideline ชัดเจน ว่าองค์กรจะใช้ช่องทางดิจิทัล หรือสื่อใหม่ๆ ยังไงให้มีประสิทธิภาพ ก็เป็นเรื่องจำเป็นมากค่ะ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ การให้ผู้รับบริการเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบและทดสอบสื่อด้วย อันนี้สำคัญยังไงครับ
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ อันนี้ถือเป็นหัวใจเลยนะคะ คือการเปิดโอกาสให้กลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะมีข้อจำกัดด้านความรอบรู้สุขภาพ หรือ health literacy ต่ำอยู่แล้วเนี่ย ได้เข้ามาช่วยออกแบบหรือเข้ามาทดสอบความเข้าใจของสื่อที่เรากำลังจะทำ พูดง่ายๆคือทำให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยคนรับสารเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่เราคิดไปเองว่าเขาเข้าใจ
อ๋อ คือต้องเทสกับผู้ใช้จริง
ใช่ค่ะ ต้อง test กับผู้ใช้จริง แล้วก็ต้องมีกลไกรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ หรือข้อร้องเรียนต่างๆ ด้วยนะคะ เพื่อนำมาปรับปรุงสื่อหรือบริการให้ดีขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ควรจะมีการทำงานร่วมกันระหว่างตัวแทนบุคลากรกับตัวแทนผู้รับบริการเลย ในการพัฒนาและประเมินสื่อหรือวิธีการสื่อสารต่างๆ ค่ะ
ครับผม การสื่อสารนี่ต้องละเอียดอ่อนจริง ๆ ครับ จากเรื่องสื่อสารมาถึงหมวดที่ สาม ลูกค้าหรือผู้รับบริการ ชื่อก็ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเน้นที่ตัวผู้รับบริการโดยตรง
ถูกต้องค่ะ หมวดนี้คือการเอาผู้รับบริการเป็นศูนย์กลางจริง ๆ หลักการสำคัญคือต้องนำเอาความต้องการของผู้รับบริการทุกกลุ่มเลยนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่ตอนออกแบบบริการ ออกแบบกิจกรรม ไปจนถึงตอนลงมือปฏิบัติ และการประเมินผลเลยค่ะ
อืม ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าการนำความต้องการเข้ามาใช้นี่หน้าตาเป็นยังไง
เช่น พวกเอกสารหรือรูปแบบบริการต่างๆ ที่จะให้ผู้รับบริการนะคะ ควรจะมีการพัฒนาร่วมกับตัวแทนผู้รับบริการ หรือมีการทดสอบกับพวกเขาก่อนนำไปใช้จริง
อ๋อ เหมือนเรื่องสื่อเมื่อกี้เลย
คล้ายๆกันค่ะ หรือแม้เป็นแนวทางการสื่อสารที่บุคลากรจะใช้คุยกับผู้รับบริการเนี่ย ก็ควรจะพัฒนาและทดสอบกับทั้งตัวแทนบุคลากร แล้วก็ตัวแทนผู้ป่วยด้วย โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะมีความต้องการพิเศษ เช่น กลุ่มที่มีปัญหาการอ่าน หรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องภาษาหรือวัฒนธรรมค่ะ
ครับ แล้วเรื่องที่พูดกันบ่อยๆ อย่างการเสริมพลังหรือ empower ผู้รับบริการ อันนี้ก็อยู่ในหมวดนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ยังรวมไปถึงการประสานความร่วมมือ เพื่อให้เกิดกลุ่มช่วยเหลือกันเอง หรือ Self Help Group ด้วยค่ะ
การเสริมพลังนี่ทำอะไรได้บ้างครับ
มีหลายระดับเลยค่ะ ตั้งแต่การให้ข้อมูลที่ชัดเจน เหมาะสมกับแต่ละคนว่าควรจะดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันยังไง การให้ความรู้หรือสุขศึกษาเรื่องการจัดการตนเองกับโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อตามฤดูกาลหรือพวกโรค เอ็น ซี ดี นะคะ หรืออาจจะแนะนำแหล่งข้อมูลอื่น ๆ ที่เชื่อถือได้ การให้ความรู้กับญาติ หรือผู้ดูแลว่าจะช่วยสนับสนุนผู้ป่วยได้ยังไงบ้าง
อืม ครับ
การมีระบบติดตามบันทึกพฤติกรรมสุขภาพที่สำคัญ เพื่อช่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไปจนถึงการเตรียมข้อมูลหรือจัดอบรมเรื่องการปรับวิถีชีวิต หรือการส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นที่เชี่ยวชาญกว่าค่ะ อ้อมีอีกจุดที่น่าสนใจในหมวดนี้คือเรื่องการส่งต่อข้อมูลผลตรวจของผู้ป่วยนะคะ ในกรณีที่ต้องส่งต่อไปรับบริการที่อื่น องค์กรต้องรับผิดชอบในการส่งต่อข้อมูลที่จำเป็น โดยต้องได้รับความยินยอมจากผู้ป่วยก่อนเสมอค่ะ อันนี้เป็นการเคารพสิทธิผู้ป่วยมาก ๆ
ครบถ้วนเรื่องการดูแลผู้รับบริการจริง ๆ ครับ ไปกันต่อที่หมวดที่ สี่ การวัดวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ แสดงว่าแค่ทำอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีการเก็บข้อมูลมาใช้ต่อยอดด้วย
แน่นอนค่ะ องค์กรที่รอบรู้ด้านสุขภาพต้องขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หมวดนี้จะเน้นว่าต้องมีการวัดผล วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มา แล้วก็นำความรู้นั้นไปใช้ปรับปรุงกระบวนการทำงาน หรือแม้กระทั่งสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ขึ้นมาค่ะ
การวัดการวิเคราะห์ข้อมูลนี้ต้องทำบ่อยแค่ไหนครับ
ให้ทันการหรือใกล้เคียงเรียลไทม์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพื่อให้การตัดสินใจมันทันเวลา แล้วก็ติดตามแผนงานได้จริง ไม่ใช่รอให้ผ่านไปนานๆแล้วค่อยมาดูข้อมูลย้อนหลัง แล้วข้อมูลที่วิเคราะห์มาแล้วเนี่ยก็ต้องนำไปสู่การปฏิบัติจริง คือเอาไปปรับปรุงกระบวนการหรือสร้างอะไรใหม่ ๆ ที่ดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ
นอกจากใช้ข้อมูลพัฒนาภายในแล้ว การสื่อสารผลงานออกไปข้างนอกล่ะครับสำคัญไหม
สำคัญค่ะ ในข้อ สี่จุดสอง ก็พูดถึงเรื่องนี้ คือองค์กรควรจะแบ่งปันประสบการณ์ หรือแนวปฏิบัติที่ดีๆ ด้าน โอ เอช แอล ที่ตัวเองทำสำเร็จ ให้กับองค์กรอื่น หรือสังคมได้รับรู้ด้วย อาจจะผ่านการตีพิมพ์นำเสนอในที่ประชุม หรือช่องทางสื่ออื่น ๆ นะคะ หรือการเข้าไปมีส่วนร่วมในงานวิจัยและพัฒนาด้าน โอ เอช แอล หรือแม้แต่การร่วมสนับสนุนนโยบายแผนปฏิบัติการ โอ เอช แอล ในระดับที่กว้างขึ้น ก็ถือเป็นการแสดงบทบาทในฐานะ เอช แอล โอ ที่ดีค่ะ
เป็นการสร้างคุณค่าเพิ่มจากสิ่งที่ทำได้ดีนะครับ มาถึงครึ่งทางแล้วครับ ไปต่อที่หมวดที่ ห้า กำลังคน อันนี้คือหันกลับมามองคนในองค์กรเราเองเลย
ถูกต้องค่ะ บุคลากรนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้ โอ เอช แอล เกิดขึ้นได้จริง หมวดนี้เลยเน้นที่การพัฒนาและส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนในองค์กร มีทักษะความรู้ความเข้าใจ และทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับ โอ เอช แอล โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพฤติกรรมสุขภาพและความปลอดภัย ทั้งของตัวเองและของผู้รับบริการ เพื่อให้พวกเขาสามารถไปสนับสนุนผู้รับบริการ หรือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วก็ต้องมีการติดตามความก้าวหน้าในการพัฒนาบุคลากรเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
แล้วต้องพัฒนาทักษะอะไรให้บุคลากรบ้างครับที่สำคัญสำคัญ
มีหลายด้านเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือต้องมั่นใจว่าบุคลากรโดยเฉพาะคนที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วย หรือบุคลากรใหม่เนี่ยได้รับการอบรมเรื่อง โอ เอช แอล และทักษะการสื่อสารโดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางจริง ๆ
อ๋อ อบรมเรื่องการสื่อสาร
ใช่ค่ะ ต้องฝึกให้ใช้ภาษาที่ชัดเจน เข้าใจง่าย ให้ข้อมูลที่คนรับเอาไปใช้ได้จริง ฝึกทักษะการฟังอย่างตั้งใจ กระตุ้นให้ผู้รับบริการกล้าถาม แล้วก็ที่สำคัญมากคือ ฝึกให้ใช้เทคนิคที่ช่วยตรวจสอบความเข้าใจ เช่น การแบ่งเนื้อหาเป็นส่วนย่อยๆ แล้วถามเช็ค หรือ Chunk and Check
อ่า ครับ
หรือการขอให้ผู้รับบริการลองอธิบายข้อมูลกลับมาด้วยคำพูดของตัวเอง หรือ teach back นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ
น่าสนใจครับเทคนิค Teach Back
ค่ะ นอกจากทักษะสื่อสารแล้วก็ยังรวมถึงการอบรมเรื่องการจัดการความเสี่ยงด้านอาชีวอนามัย และความปลอดภัยในการทำงานของบุคลากรเองด้วยนะคะ การมีมาตรการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคให้กับบุคลากร เช่น โรคเรื้อรัง โรคตามฤดูกาล แล้วก็การมีสื่อภายในองค์กรที่ช่วยสร้างความตระหนักให้บุคลากรเห็นความสำคัญของวิถีชีวิตที่ส่งผลต่อสุขภาพด้วยค่ะ เช่นพวกโปสเตอร์ แผ่นพับ หรือสื่อใหม่อื่น ๆ
เป็นการดูแลบุคลากรแบบรอบด้าน จริง ๆ เพื่อให้เขาไปดูแลคนอื่นได้ดีขึ้นนั่นเอง ทีนี้มาถึงหมวดที่ หก แล้วครับ หมวดที่ หก กระบวนงานพัฒนาความรอบรู้ด้านสุขภาพ หมวดนี้ดูจะ ลงรายละเอียดเยอะมากเกี่ยวกับการปฏิบัติงานจริงเลยนะครับ
เปลี่ยนหรือออกแบบให้สอดคล้องกับหลัก โอ เอช แอล นะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยค่ะ คือการเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรและบริการสุขภาพ ให้คนเข้าถึงได้ง่าย รวมถึงการช่วยนำทางหรือ navigation ในองค์กรให้สะดวก ใช้ภาษาหรือสัญลักษณ์ที่เข้าใจง่าย
เช่นพวกป้ายบอกทางอะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ป้ายบอกทางหรือข้อมูลติดต่อ ที่ตั้งการเดินทางพวกนี้ต้องหาเจอง่ายๆ บนอินเทอร์เน็ต ป้ายในองค์กรก็ต้องชัดเจน มีจุดให้ข้อมูลช่วยเหลือตรงทางเข้าหลักอะไรแบบนี้ค่ะ ถัดมา หกจุดสอง คือการกำหนดประเด็นสื่อสารหลักหรือ Key Message ที่ชัดเจน ในการออกแบบกิจกรรมหรือบริการต่างๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาพและความปลอดภัย เช่นผู้รับบริการต้องรู้เงื่อนไข ค่าใช้จ่ายถ้ามีชัดเจน มีข้อมูลป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคตามฤดู โรคประจำถิ่น เอ็น ซี ดี มะเร็ง ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย วางไว้ในจุดที่คนเห็นง่าย หรือข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตสุขภาพต่างๆ ก็ควรมีให้เข้าถึงได้ฟรี ในหลาย ๆ จุดค่ะ
ครับ แล้วการสื่อสารณจุดบริการล่ะครับ ต้องปรับปรุงอะไรบ้าง
นั่นคือประเด็นเลยค่ะ การสื่อสารที่มีคุณภาพต้องเปิดโอกาสให้ซักถาม แล้วก็ต้องมีระบบตรวจสอบความเข้าใจ เรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะมากค่ะ เช่น แนวทางการสื่อสารต้องคิดถึงความหลากหลายของผู้รับบริการ ทั้งภาษา วัฒนธรรม หรือคนที่มีความบกพร่องต่างๆ
อืม ครับ
ต้องให้ข้อมูลที่เพียงพอ ชัดเจน เป็นรายบุคคล อิงหลักฐานล่าสุด เพื่อให้เขาตัดสินใจได้ดี อาจจะต้องมีเครื่องมือช่วยตัดสินใจ Decision Aids เข้ามาเสริมด้วย เจ้าหน้าที่ต้องพยายามใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย เลี่ยงศัพท์เทคนิค คำแสลง ต้องเปิดโอกาสให้ผู้รับบริการพาครอบครัว หรือเพื่อนมาช่วยฟังและตัดสินใจได้
อ๋อ ให้มีเพื่อนมาด้วยได้
ได้ค่ะ ควรจะสนับสนุนด้วยซ้ำ แล้วก็ต้องให้เวลาปรึกษาที่เพียงพอไม่เร่งรัด สนับสนุนให้นัดหมายในเวลาที่สะดวก มีสื่อหลายรูปแบบรองรับ ทั้งสิ่งพิมพ์ วิดีโอ ดิจิตอล แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมเรื่องล่าม หรือคนช่วยกรอกเอกสารถ้าจำเป็นค่ะ
ฟังดูแล้วต้องปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการสื่อสารกันพอสมควรเลยนะครับเนี่ย แล้วเรื่องสภาพแวดล้อมทางกายภาพล่ะครับ เกี่ยวข้องกับกระบวนงานนี้ไหมครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ ในข้อ หกจุดสี่ พูดถึงการออกแบบสถานที่และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อพฤติกรรมสุขภาพที่ดีและความปลอดภัย ทั้งกับบุคลากรและผู้รับบริการ เช่น การจัดโรงอาหารสุขภาพ การมีพื้นที่ออกกำลังกาย พื้นที่สีเขียว หรือการออกแบบตามหลัก Universal Design ที่ทุกคนเข้าถึงได้สะดวก ไม่ว่าจะมีข้อจำกัดทางร่างกายหรือไม่ก็ตามค่ะ
ยังมีเรื่องการจัดการความเสี่ยงอีก
ใช่ค่ะ ข้อ หกจุดห้า คือการจัดการความเสี่ยง ต้องมองว่าความผิดพลาดในการสื่อสารเนี่ย ก็ถือเป็นเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์หรือ adverse event เอ วี อย่างหนึ่งที่ต้องนำมาวิเคราะห์และหาทางป้องกันแก้ไข ข้อเสนอแนะต่างๆ เกี่ยวกับความปลอดภัยหรือสุขาภิบาล ต้องนำเข้าระบบจัดการความเสี่ยง risk management ตามปกติ กระบวนการทำงานที่เสี่ยงสูงๆ ต้องเน้นการสื่อสารที่ชัดเจน แล้วก็มีการตรวจสอบความเข้าใจหรือ teach back เสมอ แม้กระทั่งแผนอพยพฉุกเฉินก็ต้องออกแบบให้เข้าใจง่าย คำนึงถึงคนหลากหลายกลุ่มด้วยค่ะ
ครับผม
ยังไม่หมดนะคะ ยังมีการออกแบบระบบบริการหรือ Service Design ที่ต้องคำนึงถึงเรื่องอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยตั้งแต่ต้น โดยให้บุคลากรและผู้รับบริการมีส่วนร่วมในการออกแบบด้วย และสุดท้ายในหมวดนี้คือการส่งเสริมให้เกิดเครือข่ายองค์กรรอบรู้สุขภาพ หรือ เอช แอล โอ Network เพื่อทำงานร่วมกันยกระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพของชุมชน เช่น การให้ข้อมูลสุขภาพที่น่าเชื่อถือแก่ชุมชน การจัดกิจกรรมให้ความรู้สร้างทักษะ หรือการสนับสนุนองค์กรอื่น ๆ ในเครือข่ายค่ะ
โอ้โห หมวด หก นี่ แบบว่าครอบคลุมกระบวนการทำงานแทบทุกอย่างเลยนะครับทำให้เห็นภาพเลยว่าการเป็น เอช แอล โอ นี้ต้องปรับเปลี่ยนเยอะจริง ๆ มาถึงหมวดสุดท้ายแล้วครับ หมวดที่ เจ็ด ผลลัพธ์ หลังจากทำทุกอย่างที่ว่ามาแล้ว เราจะวัดผลความสำเร็จจากอะไรบ้างครับ
ค่ะ หมวดสุดท้ายนี้จะวัดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ โดยจะอิงตามกรอบแนวคิดของโซเรนเซนซึ่งแบ่งผลลัพธ์เป็น สาม ด้านหลักๆ ค่ะ ด้านแรก เจ็ดจุดหนึ่ง คือด้านการเข้าถึงบริการ access และต้นทุน ก็จะวัดว่าความพยายามในการเป็น เอช แอล โอ เนี่ยช่วยให้คนเข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็นได้ดีขึ้นแค่ไหน แล้วก็ช่วยลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นลงได้หรือเปล่าอย่างไรบ้าง
ครับ
ด้านที่ สอง เจ็ดจุดสอง คือด้านพฤติกรรมสุขภาพ health behavior และผลลัพธ์ทางสุขภาพ health outcome อันนี้วัดตรงๆเลยค่ะ ว่าการเป็น เอช แอล โอ ช่วยให้ผู้รับบริการหรือบุคลากรมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ไปในทางที่ดีขึ้นไหม แล้วก็ส่งผลให้ผลลัพธ์ทางสุขภาพโดยรวมดีขึ้นหรือเปล่า
อืม ชัดเจนครับ
แล้วด้านสุดท้าย เจ็ดจุดสาม คือด้านสังคม ซึ่งจะมองไปถึงเรื่องการมีส่วนร่วม participation การเสริมพลัง empowerment ความเท่าเทียม equity และความยั่งยืน sustainability วัดว่าการเป็น เอช แอล โอ เนี่ยช่วยเสริมพลังให้บุคคลหรือชุมชนได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพลงได้หรือไม่ค่ะ
ฟังภาพรวมทั้ง เจ็ด หมวดแล้วชัดเจนเลยนะครับว่า องค์ประกอบของแบบประเมิน SA-OHL Thai เนี่ยมันครอบคลุม แล้วก็เชื่อมโยงกันหมดเลย ตั้งแต่ระดับนโยบาย การสื่อสาร การดูแลผู้รับบริการ บุคลากร การจัดการข้อมูลความรู้ ไปจนถึงกระบวนการทำงานจริง ๆ แล้วก็สุดท้ายคือผลลัพธ์ที่จับต้องได้
ถูกต้องเลยค่ะ ความละเอียดของเกณฑ์เหล่านี้ มันสะท้อนให้เห็นว่า การจะเป็นองค์กรที่รอบรู้ด้านสุขภาพ หรือ เอช เอส แอล โอ ได้อย่างแท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิวเผิน หรือทำแค่บางส่วนไม่ได้นะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบที่ต้องอาศัยความเข้าใจ ความร่วมมือ แล้วก็การลงมือทำในทุกระดับขององค์กรจริง ๆ ค่ะ ซึ่งแบบประเมินตนเองฉบับนี้ก็ออกแบบมาเพื่อเป็นเหมือนแผนที่นำทาง ช่วยให้องค์กรเห็นว่าตัวเองอยู่ตรงไหน มีจุดแข็งอะไร จุดที่ต้องพัฒนาตรงไหนบ้าง เพื่อจะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีทิศทางนั่นเองค่ะ
เป็นการสำรวจรายละเอียดที่ให้ภาพชัดเจน แล้วก็กระตุ้นความคิดมาก ๆ เลยครับ ก่อนจะจบกันวันนี้อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะครับว่า ถ้าองค์กรต่างๆนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้อย่างจริงจังเนี่ย ภาพความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรกับผู้รับบริการ หรือแม้แต่กับคนทำงานด้วยกันเองในเรื่องข้อมูลสุขภาพ การตัดสินใจ การดูแลสุขภาพมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้าง หรืออาจจะลองมองว่าจากทั้ง เจ็ด หมวดที่เราคุยกันมานี้ ส่วนไหนนะที่น่าจะเป็นความท้าทายที่สุดที่องค์กรส่วนใหญ่จะต้องเจอในการทำให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็ยั่งยืนต่อไปได้ครับ